สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 14 ค่ะ แอดก็รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะว่าแอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้บ้าง ก็วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เห็นมีแผ่นดินไหวนะคะ ไม่รู้ว่าแถวบ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ของแอดก็ได้รับผลกระทบกันบ้างไหมเนาะ ส่วนแอดก็อยู่ในกรุงเทพค่ะ ก็ได้รับผลกระทบเนาะ ก็มีอาการมึนหัวไปช่วงหนึ่งเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเราก็มาดูชุด 10 หน่วยบนของแอดเพนกันก่อนนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มา 4 ตัวค่ะ เลข 6 ก็เข้าไปเนาะสลากออก 63 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนนะคะของแอดเพนก็ให้เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยเนาะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดตะนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้มา2คู่ชุดระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดล่าง แนวทางงวดนี้จะให้ 18 กับ 09 แอดก็ขอบคุณของแอดตะด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของพี่ควายคนโก้กันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 8 จากข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 085 982 แล้วก็ 780 จากข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 80 82 แล้วก็ 87 ตัวเน้นของเขาชอบหนักๆก็คือ 85 นะคะ ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นฟาดบนของแอดนาค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 2 มา อันนี้ไปออกข้อมูลชุดล่างนะคะ สลากออก 32 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดฟาดของแอดนาให้เลข 1 ค่ะ FC ท่านใดติดตามอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของแอดนาด้วยนะคะ ชุดต่อมานะคะจะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชค แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 63 นะคะ สลากออก 563 ค่ะ ออกข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อ ของเขาก็จะให้ 92 75 97 35 39 แล้วก็ 37 ส่วนที่เป็นชุดนางฟ้าจำแลงของเขาก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของมิสเตอร์บอลกันเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ แนวทางของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ อันนี้ก็ดูจากสถิติย้อนหลังในบางงวด ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เราก็มาตามกันต่อค่ะ เลขเด่นของเขานะคะให้เลข 9 เจาะข้อมูล 3 ตัวจะให้ 109 609 709 แล้วก็ 809 ค่ะ เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 09 19 93 96 03 06 08 แล้วก็ 18 ใครที่ชื่นชอบผลงานของเขาอยู่ก็แคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้เลยเนาะ ไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดวูดกันเลยค่ะ เป็นข้อมูลชุดล่างของเขา แนวทางงวดนี้ให้มา 20 ชุดนะคะ ก็จะมี 50 51 53 54 60 61 63 64 70 71 73 74 80 81 83 84 90 91 93 แล้วก็ 94 นะคะ ส่วนตัวชอบของเขาค่ะ อันนี้ก็จะให้มา4คู่ชุดนะคะ กับ 2 ตัวกัน ตัวเด่นก็จะมี 61 60 93 83 ตัวกันก็คือ 96 กับ 91 ค่ะ แอดก็ขอบคุณผลงานของแอดวูดด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเงินเทวดากันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 8 ตัวเจาะ 3 ตัวเด่นก็จะให้ 5 7 8 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 78 85 แล้วก็ 75 ส่วนเจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 209 195 258 แล้วก็ 805ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นจะให้เลข 5 ตัวเจาะจะมี 05 15 35 ตัวกันบนล่างก็จะมี 24 09 39 69 แล้วก็ 95 ส่วนครบบนก็จะให้เลข 2 เลข 5 เลข 8 เลข 7 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ใครชื่นชอบอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดดั่งเม็ดทรายกันเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดบน ตัวเจาะจะให้ 70 72 74 80 82 84 01 02 03 04 แล้วก็ 14 นะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดดั่งเม็ดทรายด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของขุนพี่พรกันเลยค่ะ หน่วยล่างนะคะ 4 ตัวคู่คี่ แอดเจอมา 2 สูตรค่ะ สูตรแรกนะคะ ก็จะให้เลข 6 เลข 8 เลข 0 แล้วก็เลข 4 อีก 1 สูตรก็จะให้เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลย ตัวชนอันนี้ก็จะมีเลข 6 กับเลข 8 เนาะ เดี๋ยวข้อมูลชุดอื่นถ้าแอดเจอจะทยอยลงให้เพิ่มเติม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของณภัทรแจ่มจรัสศรีกันเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นตัวตัดของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะ เขาให้ 536 มา สลากออก 563 ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบ ก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากรับชมข้อมูลชุดเต็มค่ะ แอดก็ได้อัปโหลดไปให้แล้วทางช่องของเรา สามารถรับชมได้เพิ่มเติมได้เลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์บุญรอดกันเลยนะคะ ข้อมูลชุดนี้ที่แอดเจอมาจะเป็นข้อมูลชุดบนค่ะ เลขเด่นของเขาจะให้เลข 0 กับเลข 5 ตัวเจาะจะมี 05 04 08 09 35 65 85 แล้วก็ 95 ค่ะ ใครชื่นชอบอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ส่วนข้อมูลชุดล่างแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ